หอมขั่วกระเทียมครับนี่แบบบ้านๆตำใส่แก้วปลาร้าปลาแดกบ้านเฮาครับมันจังหอม ปลาแดกตอน ยี่ไรสีก แซ่บๆกินกับข้าวเหนียวพี่น้องนี่ถังปลาร้าปลาแดกบ้านเฮาครับอีกเป็นเต็มถังนี่มันตำใส่นี่แหละนี่ เห็นบ่นี่ พูด เรียบร้อยเพิ่นถือกระมังมาแล้ว <laughs> จัดแล้วครับจัดแล้วจัดแล้วอ้าวได้เวลา
เปิดพระอบ
เปิดพระอบบัด พบแต่ตอนปลาแดก เปิดเปิดโซ่พี่น้องเพิ่นเนี่ยหาว่าตัวมันบ่เห็นตอน เมืองครับนี่ ตำใส่ไอ้ที่หอมกระเทียมที่ย่างไว้ครับ ย่างไฟเผาไฟ
คุณตะไคร้อยู่นี่นะ
แซ่บ อืม เฮ้ย <laughs> ก็งี้ดังอย่างเนาะ
มายามดีใส่ตุ้มตา
เออนอนนี่ อย่าว่ามินเด้
สามมันหลายสั้นนะดิ
โอ้ยคือหลายสั่นแท้
โอเคนะ
กูใส่ไหไว้ โอ้มาตบาทเนาะ
มีมีไหไง
แม่นล่ะโอ่งมังกรหน่อยก็ใส่ได้ คุณครับมึงมึงเพิ่นเปิดยัง เห็น โอ้เอิงบัด พี่น้องเอ้ยอิหยังบัด พูนมีการดมมึงเทศมึงว่า วันนี้บอกพูน สุดยอดเลย เออพูน ตำใส่เกียวหมกก็ได้แซ่บ พูนตอนเลยครับโอ้ยปลาขาวตอนเป็นจะแซ่บเลย
ต้องลงเรียนดิ
อายะโอ้
โอ
โอ้ย้อิหยังเลยนั่น
ยตัวเอง ปลา
โอ้ย ไงคักแน่แท้
เอาไว้ทอดตัวนี้เนาะ
อายะ ไว้ทอดกินแล้วตอนไงสิ ตอนต่อไปก็ ย่างไอ้ใบมะกรูดตะไคร้ข่าครับนี่ครับ ตอนต่อไป ย่างมันสิได้หอมๆข่าตะไคร้ใบมะกรูด ไปตำร่วมกันครับมันสิได้หอมๆแซ่บๆมีรสชาติไปอีก ต่อไปก็มาหั่นปลาร้าปลาแดกบ้านเฮาครับนี่หั่น มาหั่นหั่นไหลไปฝัก มันละเอียดละเอียดก้างนี่บ่ติดคอ
มันเป็นตัวใหญ่เอาไว้ทาลาบ
อืม
ทอดบ่
ตัวใหญ่ๆก็ทอดตัวน้อยๆมาหั่นสับ ตำละเอียด ตอนต่อไปก็มาสับ สับมันละเอียดครับ สับปลาร้า สับละเอียดละเอียด ก้างมันจังบ่นี่ จังกินง่ายๆนี่ครับ สับมันละเอียดละเอียด เออเห็นบ่ บอกง่ายว่าลาบปลาเหรอวะ ว่านี่มันลาบปลาร้าปลาแดก มาตำครับ ตำให้มันเข้ากัน
กลัวเบิดมือ
ข่าตะไคร้ใบบักกูดอืม
ยัง
ปลาร้า
ไปกินเหล้า
ตำมันเข้ากัน
กินข้าวบ่ได้ไปมือเนาะมากินก๋วยเตี๋ยวได้บางแรง
ใส่พริกผงน้ำเนี่ย พูน
บ่ายสาม
นี่ครับ อาหารอีสานบ้านเฮาครับ ถึงหน่อยนะอืม
นั่งไปน้ำรถ
ใส่เข้าไปเลยใส่ไปเลย
ข้าโอข้าเลย
เออ เออ กินเผ็ดบ่ได้ก็อย่าไปกินมัน
แนวแซ่บครับแนวแซ่บเป็นว่า
อืม โอ้เห็นบ่ครับนี่ล่ะอาหารอีสาน
เออไม่ใช่สมบูรณ์
มี
ตักมาอีก
พูนครับทอดไข่มี
ทอดก็ทอดใบเดียวแล้วใครมันแตกได้ซื้อ
ที่เออ นั่งกินกันกันนี่แหละครับตามมีตามเกิด พี่ๆน้องๆกันครับโอ้อาจารย์ยังวงเพิ่น น้ำหมักตูม อ่า
แก้เมื่อยครับแก้เมื่อย
เออแกเมื่อยอ่ะอ่ะน้ำหมักตูมบำรุงสุขภาพร่างกายพูนเอ้ย ครับนานไหวกันเอาจัดไปจัดไป
เรื่องกินขอให้บอก
เออ แล้วเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ยขออนุญาตเด้อครับ
ไปกินเบียร์ไปมื่อนี้กินเรื่องเมื่อเลย
อืม อืม อืมนี่คำยังไงนี่ครับพี่น้อง